ก็ที่อยู่ในห้องใช่ไหมความคาดหวังคือมันไม่มีแล้วกับคู่เทคเรา เพราะว่าไอ้3 คืน 4 วันเนี้ยคือมันได้รู้แล้วว่าแบบเขารู้สึกกับใครมากกว่า ที่เขามอบดอกไม้ให้กับพี่เบนกับพี่เบนอ่ะคือเราได้คุยกันแล้ว พี่เบนเขาก็ถามเราแล้วแหละว่าแบบถ้าแดเนียลอ่ะจะให้ดอกไม้พี่เมย์จะโอเคไหมเราก็บอกว่าโอเค ทุกอย่างอ่ะเคารพในการตัดสินใจของคู่เทคเรา แต่กับพี่เบนอ่ะเราไม่ได้มีปัญหาอะไรกันอยู่แล้ว เราก็ยังคุยกันแบบพี่น้องได้แต่สำหรับแดเนียลเราขอ bye ไม่ยุ่ง เพราะว่าก่อนมาเขาบอกว่าถ้าเราไม่มาเขาก็จะไม่มาเนี่ยก็อยากมาเป็นคู่กับเธอ อยากมาทำกิจกรรมกับเธอนู่นนี่นั่นแต่สิ่งเนี้ย พอแบบวันแรก you โอเค วันที่สองทำไม you ถึงแบบ ไปเล่นกับคนนั้น แต่ you มาบอกต่อหน้ากล้องว่าแบบเฮ้ย you แบบ I เป็นคนเพื่อนเยอะ I เป็นคนแบบ entertain I เป็นแบบ friendly คือแบบว่าคู่อื่นอย่างคู่เต้ยพี่เต้ยกับลักกี้อย่างเงี้ยคือเขาก็ยังแบบให้เกียรติกันแล้วกันว่าแบบเนี่ยมากับคู่เทคนะเล่นได้กับผู้หญิงแต่แบบยังมีช่องว่างแต่อันเนี้ยคือแบบอารมณ์แบบจะเอาคนนี้ด้วยจะคุยคนนี้ด้วยจะคุยคนนี้ด้วย คือตอนแรกอะบอกก่อนเลยนะว่าแดเนียลอะไม่ได้สเปค แต่เราไม่อยากต้องแบบเอ้ยเนี่ยไม่ใช่สเปคเราไม่คุย เราก็ยังเปิดโอกาสที่จะคุย จนมา2วันแรกที่เทคมา2วันแรกคือแบบวิดีโอคอลหาไลน์หานู่นนี่นั่นแบบดีมาก แล้วพอวันที่3ก็คือหน้ามือเป็นหลังมือแบบ3วันตอบที โทรไปก็แบบไม่รับหรือนะจะไปกินข้าวเจอกันอย่างเงี้ยก็แบบไม่พูดไม่รับ บอกแค่แบบ ไม่ตอบ on เฟซแต่ไม่ตอบอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็บอกมาว่าแบบแดเนียลไม่เล่นโทรศัพท์ แต่อย่างน้อยอ่ะ you I เข้าใจอยู่นะว่า you อ่ะเป็นคนต่างชาติ you แบบลูกครึ่งเขาแบบไม่ติดโทรศัพท์ แต่อย่างน้อยแบบมันก็ต้องมีคุยกันบ้าง แต่เขาก็เลือกที่แบบI ก็เป็นอย่างเงี้ยอ่ะเราก็แบบโอเคถ้างั้นเดี๋ยว I ลองปรับ ก็ พอปรับใช่ไหมก็แบบ เราก็เริ่มลดความรู้สึกลง จนแบบเขาไปทริปกับครอบครัวที่อียิปต์24 จนถึง 4 มกราวิดีโอคอลหา ทักหาไลน์หานู่นนี่นั่นหาแบบดูแล take care เหมือนแบบช่วง2วันแรกที่คุยที่ take ออกมาเลย จนเรารู้สึกดี แล้วพอกลับมาไทยก็หายไปอีก จนมาก่อนมาทริปเราคุยกัน ก่อนมาทริปเนี่ยวันหนึ่งเขาเหมือนแบบอารมณ์แบบยังเป็นผู้ชาย bad bad ยังเป็นผู้ชายรักสนุก ยังไม่ชัดเจนกับสิ่งที่แบบคำพูดเขาพูดอีกอย่างหนึ่งการกระทำอีกอย่างหนึ่ง เมย์ไม่ให้คำขอโทษนะ ถ้าจะให้ไปเป็นเพื่อนหรือพี่น้องกันอะเมย์ก็ไม่เป็น เพราะว่าเมย์อะอยากให้เขาพูดความรู้สึกตั้งแต่แรกอยู่แล้ว ไม่ใช่แบบ มาบอกวันเนี้ย คือแบบมันเสียความรู้สึกมากๆ ทั้งๆที่ก่อนมา you พูดอีกแบบหนึ่งมาในทริป you เป็นอีกแบบหนึ่งจนมาวันนี้ you มาพูดแบบนี้ว่าแบบเหมือน I ว่า I เป็นคนแบบไม่เข้าใจ you you อะอยากให้ทุกคนใส่ใจ you แต่ you ใส่ใจ I หรือใส่ใจคู่เทค you หรือเปล่า หรือคนที่ you อยากที่จะคุยจริง ๆ หรือ you แบบไม่ได้อยากที่จะคุยกับใครจริงๆ you แค่อยากสร้างกระแส